สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้บีจะมาทำเมนู เมนูกันตายค่ะเพื่อนๆค่ะ กันตายยังไง เห็นข้างนอกไหมนุ่น ฝนตกนะคะ ข้างนอกหน้าต่างฝนตกค่ะ บิดปิดประตูหมดทุกด้านเลยค่ะ ประตูครัวเพื่อว่าไม่ให้เสียงฝนเข้ามา แต่ก็ยังมีเสียงฝนเล็ดลอดเข้ามานะคะ ไปก่อนที่ฝนจะตกนิดเดียวเองรีบๆเลย ไปซื้อหมูที่โลตัสมา จากบ้านบีดไปประมาณสามร้อยเมตรค่ะ นี่ค่ะ จะมีผักกาดขาว อันนี้บีดสับกระเทียมไว้แล้วนะคะ ง่ายมากคุณผู้ชมใครๆก็ทำได้นะคะ แครอทบีดยังไม่ได้หั่นเลยบีดเตรียมมีดไว้ละ ผัดแค่ผักกาดขาวใส่กับแครอทง่ายๆเลยนะเพื่อนๆคะ อย่าคิดอะไรมากมายกินอะไรก็กินไปเถอะ <laughs> กินแล้วก็อืมอย่างนั้นแหละ <laughs> ฝนตกชุกแบบนี้ เราไม่สะดวกนะคะที่จะออกไปตลาดไปจับจ่ายใช้สอยหรือซื้อกับข้าวสำเร็จนะคะ บางมื้อเราก็ต้องทำเองนะคะ มีอะไรอยู่ใกล้บ้านแล้วก็ไปซื้อใกล้ๆบ้าน อาจจะมีของไม่ครบที่ใกล้บ้านเราก็เอาเมนูที่เราคิดว่าง่ายที่สุดนะคะ มีซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ กระเทียมสับ นี่คือน้ำตาล หมูจากแพ็คที่บีดได้แกะออกมาแล้วนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นหมูอนามัย <laughs> อนามัยขนาดไหนบีดก็ไม่รู้นะคะค่ะเป็นของโลตัสเขาสไลด์ไว้ water แล้วก็มี oil สำหรับผัดนะคะ บีดจะมาหั่นแครอทสักแป๊บหนึ่งนะคะ มีดนี้ค่อนข้างจะคมมาก บีดก็เลยจะกลัว บีดทำง่ายๆเพื่อนๆค่ะ ไม่ทำยุ่งยากนะคะ อืม <laughs> แค่นี้ก็กันตายไปได้แล้วเพื่อนๆค่ะ อย่าคิดอะไรมาก มากมาย คิดมากไม่ดีค่ะ น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคน เพราะต้องพบกับความยากจน เหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัว ทำไมร้องเพลงแล้วหั่นแครอทไม่เท่ากันเนี่ย เอ๊ะ ยังไง ใจเอียงๆชอบกล <laughs> โอ้ย บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน เพื่อนบอกทำก็ทำเร็วๆหน่อย Beach kk ก็ร้องพงร้องเพลงอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ดูแล้วรอผัดเป็นสองนาทีสามนาทียังไม่ได้ผัดเลยเลยอย่าเพิ่งบ่นจ้าเพิ่งบ่นนะจ้าที่รักจ๋ารอแป๊บนึงจ้า ค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะบีดหั่นแบบ แบบรวดเร็วเลยค่ะเพื่อนๆมีเพื่อนบ่นงมเงมงมว่า Beach kk ทำอะไรชอบทำชักช้าเมนูง่ายๆอะไรเงี้ย <laughs> เพื่อนบอกเมนูแค่นี้หลับตาทำก็ยังได้ยังทำยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม ก็ใช่ เราจะใส่ oil ลงไปเลยค่ะ oil นี่เราก็ซื้อมาใหม่นะคะ เราซื้อมาใหม่ห้าขวดค่ะ เอาไปให้คุณแม่หนึ่งขวดนะคะเอสออยลงไปเลยจ้าปั๊บนี่ไม่เยอะนะคะเนี่ยไม่พร้อมเหมือนเดิมค่ะ ขอทับพี่หน่อยคุณผู้ชมเจ้าขาโอ้ทับพงทับพีแบบนี้เนาะ ใส่ oil ลงไปแล้วเราก็จะใส่ garlic อืม ดูหน่อยนะดูบีดหน่อยนะ อาจจะเห็นไม่ชัดนะเพื่อนๆค่ะอย่าว่าบีดนะ อันนี้บีดเอาเครื่องใหญ่ถ่ายไม่รู้ภาพออกมาจะเป็นแบบไหนนะคะ ให้กระเทียมหอมๆสักนิดนึงนะคะคุณผู้ชม ใส่หมูสไลด์เราลงไปเลยค่ะอันนี้ทำสบายมากซื้อมาแล้วก็ทำเลยไม่ต้องมาสลงสไลด์ให้เสียเวลาเวลา โลตัสทำมาตอนเท่าไหนก็เอาเท่านั้นเลยจ้า พอหมูเริ่มสุกนี่บีดไม่ได้หมักเลยนะคะเพราะว่าบีด หิวข้าวอ่ะเพื่อนอืม ใส่แครอทลงไป ใส่ผักกาดขาวลงไปเลยค่ะบีดไม่คิดว่าบีดจะใส่หมดหรอกนะเพราะว่าบีดจะเอาไว้เอาไว้กินกับไส้กรอกอีสานบีดอยู่ <laughs> บีดจะใส่ลงไปประมาณเท่านี้เพื่อนๆจ๋าประมาณเท่านี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นผักกาดขาวปลอดสาร จริงหรือเปล่าไม่รู้ผัดไปจ้า ชูกะปั๊บก็ประมาณนี้แหละประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ขอเปิดเครื่องระบายอากาศเพื่อนๆอ่าซอยซอสปั๊บอะไรหนึ่งช้อนโต๊ะไม่เยอะค่ะ ผงปรุงรส อืม ประมาณหนึ่งช้อนชาทานแบบไม่ใส่น้ำมันหอยค่ะผัดไปจ้าบีรู้สึกว่าน้ำเขาจะไม่เยอะมากนะคะบีดขอใส่น้ำสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าบีดไม่ชอบทานผัดที่แห้งๆนะคะ water ลงไปสักหน่อยนะคะ โอเคกายใส่น้ำแล้วบีดก็ขอชิมสักหน่อยนะคะ อืม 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 ทำไม ซื้อหวยไม่ถูกแบบนี้บ้างเนอะ โอเคเพื่อนๆค่ะ อร่อยแล้วจ้า ตักข้าวมาเลยจ้า เมนูง่ายๆของบีดทำเสร็จแล้วนะคะ รอสักครู่ค่ะ เอาจานมาเลยจ้า Beach kk อืม โยนไปนู่นจ้า <coughs> บีจะใช้ทัพพี ตักนะคะเพื่อนค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟเพื่อนๆเลยนะคะ รอสักครู่นะคะ เอาข้าวมาเลยจ้า อืม เพื่อนบอกว่า Beach kk นี่ชอบพูดอืออืออาอาโอ้ เสียมารยาทเพื่อนบอก โอ้ย มาค่ะ จะยกเลยเนาะเดี๋ยวหก นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ผัดผักกาดขาวใส่หมูใส่แครอทบิดทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมเสิร์ฟเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบชีวิตเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ Thank you everyone and my friends for watching my channel ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ